เฮอไผเฮินพุ่นนะ
อืม
มาแก่เอา
เขามาแก้เอาเขาคอย
โดย
ฉันเราว่า
เห็น
ไผไหม้ฮอดแม่พุ่นแล้ว
เออ
มันตายเลยเพื่อแม่มาฮอดแต่ป้าอ้อยมันยังแต่เสาเลยคือ
โอ
ไม่
เออ คือบ่ได้หยังเลย
บ่บ่ได้หยัง
อื ม
แม่ก็อยากจะกินข้าวปิ้งเชื่อข้าวปิ้ง
มันไม่มีคนเอาเฮอ
โดย
ผ้าห่มแพร่พกเข้าหนำสำปะโอ้ยเครื่องใส่ไม้หมดบ่ยังแต่แนว
นี่
โดย
แหละพี่น้องเอ้ย
มีแต่ไม่ตู้นะฮะ
อ่าเห็นอยู่บ่กล้องสารลำพรเนาะอันนี้
โดยน่าจะเห็นอยู่
กล้องบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยแปดแสนอ่าสามสิบพันเนาะอ่าพอลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางเมกาพุ่นแหละแม่เอ้ยอ่ะแม่โดยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีเดินทางมาอ่าบ้านดงพุงเนาะพี่น้องเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเข้ามามื้อนี้เนาะเข้ามาหาแม่ตู้อ่าแม่ตู้ท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะเพราะว่าอ่ามีพ่อลุงเพิ่นอยู่ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาอ่าจำนวนหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาเป็นเงินกีบเนาะให้บ่าวพามีอ่ามามอบให้แม่ตู้ที่ว่าเพิ่นอายุอ่าร้อยสามปีพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดงพุงเนาะโดยมื้อนี้บ่าวพามีก็ถามทางมาพี่น้อง ที่ว่าเฮือนเพิ่นไฟไหม้หั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะสิเอาเงินจำนวนนี้มามอบให้เพิ่นคือว่าอยู่กับลูกสาวบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยก็ซื้ออ่าขนมและก็ซื้อนมมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวพามีก็เห็นตั้งแต่นำคลิปพี่น้องบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะทางพ่อลุงเพิ่นอยู่เมกาเพิ่นว่าอ่าเป็นสะพานบุญให้ลุงหน่อยเด้อเพิ่นว่าเพิ่นฝากมาอ่าหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะโดยป่ะจังใดก็เข้าไปหาอ่าเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะอ่าแม่นไผเนาะเสื้อลายๆนี่เนาะ
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยป้ามื้อนี้เจ้าคืออันแบบงามเป็นพิเศษแท้มื้อนี้ฮะ
ฮะ ป๊า จะมาญ้องกันแบบนี้เนาะบัดนี้บ่มีเงิน
โดย มามื้อนี้แบบลุกยังมื้อนี้ฮะแบบใส่แว่นเนาะมื้อนี้เนาะ
เรา มื้อนี้ธรรมดา
เออมื้อนี้ธรรมดาแต่ว่า
แต่งตัวธรรมดา
ต่างแต่ว่ามื้อนี้เราเอาผมลง
อ๋อ มื้อนี้ มื้อนี้ใส่แว่นน่ะบ่
ใส่แว่นมื้อนี้นะ
โดยบ่ต้องแปลกใจเพราะว่าเจ็บตาพี่น้องเอ้ย
เอ อ เจ็บตาบ่
โดยขออนุญาตใส่แว่นเด้อพี่น้อง แล้วก็ลมพัดแด่หั้นนะบ่ว่ามีโดย
โดยโดย มื้อนี้ที่แปลกสุดก็คือเพิ่นละผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสระอ่าผมใหม่หั้นนะนะพี่น้องเนาะ
โดย ผมยังบ่ทันแห้ง
โดยป้าจึงได้เฮาก็เข้าไปหาเพิ่นเนาะสารลำพรเนาะ
โดย ปะ
โดย โดยปะสารลำพร
โดย ปะข้อยนำหน้าเด้อบ่าวมี
จับกล้องให้สารลำพรแน่พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ได้
โดย ถามทางมาเด้พี่น้องมื้อนี้นะ
โดย
อันเพิ่นว่า อ่า มีเรือนวิลาสองหลังทางหน้าเนาะบ่าวมีเนาะ
โดย
เป็นเรือนวิลาสองหลังทางหน้าก็คือสิแม่นเรือนเพิ่นนี้
โดยโดย
โดย ก็เลยว่าสิพากัน
และ
อ่า โค้งไปทางหลังพู้นแหละ
โดยก็ซื้อนมพี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ขนมแน่ เพราะว่าพ่อลุงเพิ่นก็แล้วแต่เด้อเพิ่นว่าล้านเลยว่ามื้อใดก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นฝากมาหนึ่งล้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาอ่าเป็นเงินกีบเนาะเฮาซื้ออันนี้ก็แสนเจ็ดสิบพันอ่าก็ยังอยู่ที่แปดแสนสามสิบพันเนาะสาวลำพรเนาะ อ่ามามอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเป็นสะพานบุญให้พ่อลุงเพิ่น ป้าพามีก็เคยเบิ่งตั้งแต่คลิปไอ้เตียงเนาะเอ้ยเนาะ
โดยแม่นคือกัน
โดย
ในคลิปเพิ่น
ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าบุญค้ำบุญสู้พี่น้องเอ้ยได้มาหาแม่ตู้อัน อ่าร้อยสามปีสารพรเอ้ย
โดย
เออพี่น้องเอ้ย เห็นแต่อันคลิปเขาไอ้แสนเพิ่นมาเนาะไอ้จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่น
นี่แหละเนาะว่าพอมีเนาะในคลิป
โดย
สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อแม่เด้อ
โอ้ยปูสาดอีหยังน้อนี่สิออกมาพิงไผบ่
เฮงแดด <laughs> เออ
พิงแดดบ่
ถ้าจะแม่ตู้ฮะแม่
แม่ตู้เพิ่นอยู่ไสน้อ
ยังมัดผม ยังมัดผมอยู่ไปออก
เออ โดยโดยเอาเอื้อยปะไว้ก็ได้
โดย อ่าเดี๋ยวเพิ่นมาก่อนก็ได้
โดย
น่าเอากระบลงจังเอาลง
ออกมาพิงแดดบ่บัดนี้
ก็แม่เนาะ
เออโดยโดย
เออ
อ่านั่งรถบัด
โอ้ย
นับเข้าอีก
เออหนาวบ่
แม่นแหละยามเช้าให้เพิ่นออกมาพิงแดดรับแสงแดดนำ
<laughs> โดยอาสาลำพรมานั่งพี่ก็ได้เจ้า
โดย
เอ
นี่นั่งนำมีตู้ก็ได้เนาะ
อโดยโดยนั่งนะแม่ตู้เอ้ยบุญค้ำบุญสู้แม่เอ้ย
แม่นได้มาพ้อ
โดย <laughs> โดย
ได้มาหาของฝากของต้อนนมเนยขนมเด้อ
มาโท บุญค้ำบุญสู้แล้วได้มาหาแม่ตู้เอ้ย
แม่นสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
<laughs>
ไปดี
โดย
โดย <laughs> เออ
<laughs>
โดย
หนาว
หนาวบ่แม่
โดยพวกลูกก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อแม่เอ๋ย
อ๋อ
โดยมื้อนี้ก็ครั้งแรกที่ว่าได้มาหาเพิ่น
แม่นแม่น <laughs> โดย
เพิ่นค้ำบุญชูเนาะเราก็
โดยเออ แม่ตู้หากะมาเป็นครั้งแรกเฮาก็ได้อุ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดยโดย
ลมพัดแล้ว ลมแรงๆพี่น้องมื้อนี้
ถามมาแม่เอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ทาง
แม่นพากันถามมา
อืม
<laughs>
เออมาจากบ้านก็โทษเลยล่ะ
อันใดก็แม่
อัน
มาเนี่ยมาบ้านใหญ่
อ๋ออยู่บ้านโคก
บ้านเดียวกับเขาบ่เตียง
แม่นบ้าน
อืม
โดย
เดียวกับซุมอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
สาวลำพรกับบ่าวพามี
เนาะโดย
โดย
โดยเออ
โดย
อือฮึ
คือหาลูกก็มาเป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะก็ขออนุญาตถามเด้อเนาะซุมเจ้าอยู่กันจักคนหะ
โดย อยู่ลูกอันลูกลูกสาวผู้หนึงอยู่เพิ่นมาเฮือนเล็กเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นกับแม่เพิ่นเอามาพระไว้มาเฮือนอืม
โดย
อ๋อ
มาเฮียนหนังสืออยู่พี่
โดย
แล้วก็หลานคนนึงมันมาอยู่นำลูกลูลาเขาก็อยู่ในบ้านค่ะมันแบบว่าเขาก็บ่มีนะทุกข์เนี่ยลูกสามคนสี่คนก็หากินก็บ่มีให้บ่มีหน้าได้ละ
โดยโดย
อ๋อ ก็เลยว่ามาอยู่นำพี่
อืม ก็มามาอยู่มันเพิ่นติดไม่ย่าเด้บักหน่อยๆนะติดไม่
เออ
โดย
ย่าอยู่คนนึงกับผู้เดียวเป็นสี่คน
โดยโดย
อยู่นำนะ
บาดบ้านเกิดเมืองนอนของแม่เด้ซะอยู่ไสซะแม่
อยู่นอกกำแพงล่ะ
หนองคำแฮดเมืองอุทุมพรเป็นคน
ก็แม่ แม่
อ๋อ จั่งพอเสียงเพิ่นเป็น
ผู้ไทยเนาะแม่เนาะ
ก็แม่
ผู้ไทย
โอ
แม่ก็เคย้ไปอยู่ที่อยู่นอกกำแพงบ้านโคกนะ
โดย
โดยโดย
เคยไปลิงอยู่โคกป่าหวาย
อาๆ
โดย
โคกไงโคกใหญ่ไปอยู่
ๆโดยโดย
โดย
อืม
บัดบัดพี่น้องทางเจ้าน่ะมีจักคนก่อแม่
ไม่ถามไม่หนอง
สามเอื้อน้อง
มีสามเอื้อยน้อง
ก็แม่
เออ
เล่ากับเล่าก็อยู่ในบ้านเนี่ยโพตะลูกกันนี่เมื่อก็มาอยู่น้ำลูกเคยอยู่บ้านตะขอโพโพตะแล้วก็ไปผลแม่
โดยโดย
โดย
ก็ไม่มีโพคือกันเอ้ยก็ไม่มีโพ
เออๆๆ เอ
โดย
อืม
ออันนี้น่ะเป็นดินดอนตอนหญ้าของเจ้าเองบ่แม่
ดิลูกเคยซื้อลูกเคยมาเอาลูกชายเพิ่นซื้อแปลว่าเพิ่นขายมูลมาทางบ้านเพิ่นเพิ่นมาซื้อเอานะ
อาๆๆโดยโดย
มาซื้อแม่นะเฮาก็
โดย
ลูกสาวเพิ่นก็ว่าให้ปลุกอยู่แม่อยู่รถว่าปลุกตูบอยู่ว่าเฮาให้อยู่อยู่ปลุกตูบปลุกผาแม่อยู่
โดย
แม่
ขอ
โดย
แล้วก็พา
อยู่
ก็
พากัน
นำเพิ่น
คืออั่นเรือนหากะก่อ
อยู่
ขออยู่นำหลาน
นี่หากะมุงหลังคานี่เป็นเรือนของไผ
เออโดยโดยแม่
ก็เป็นเฮ้ยลูกเขยกับลูกสาวเลย
ขอพุกตูบอยู
โดย
่
ห้าปีอะไรย่อเฮ้ย
อื
นี่เฮินเพิ่น
มๆ
เออ
เพิ่นไปทำงาน
ๆโดย
มันจนโดอันนี้มันมัน
โดย
โดย
โดหลาย
ทางอันแม่ตู้น่ะชื่อจั่งใดก่อแม่
มันกูเนิด
แม่ตู้เนิด
โดย
โอ้ทางเจ้าเดะซะ
แม่ขาว
แม่ขาวแม่ตู้เนิด
โอ้แม่ขาว
แล้วก็แม่ขาว
โดย
กับแม่
อั่น ขออนุญาตแม่ตู้นี่อายุจักปีแล้ว
ร้อยป่าเลย
เออ
เออ
ร้อยชาวป่าเลยแต่
ร้อย
ร้อยซาวปลาย
แต่แม่งลูกก็ยังเจ็ดสิบห้าเลย
แม่น่ะเจ็ดสิบห้า
โอ
แม่ง
ปี
้
ลูลาหมู่นะ
แม่หั้นเป็นลูกผู้หล้าบ่
แม่
ลูกหล้าเจ็ดสิบห้าปี
อยู่ลาแล้วนี่
ก็แม่เลย
เออบุญค้ำบุญชูเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแรง
เออ แต่ว่าเจ้าก็อั่น แข็งแรงเนาะ
เออก็แค่ประจำนี้
เลย
โดย
ลูละกับบื้นไปเนี้ยพอได้เหลียงกันสอง
จักสัน
เออ
เท่าเนี้ยคือละคนเหลียงกันเนี้ย
โดย อยู่นำกันแม่กับลูก
ก็แม่ง
อ
เพิ่น
ื
โดย
ไงมาอยู่ในเมืองผู้นี้ทุกข์ยากแล้วเพิ่นเอ้ยเพิ่นหยังกันจะได้เพิ่นเมื่ออยู่หาเพิ่นบ่เมื่อเพิ่นว่าอยู่ทุกข์ยากก็อยู่นำลูกเพิ่นลิ้นก็สิกินเพิ่นว่าอยู่นำลูกผู้
ม
โดย
นี้ทุกข์ลูกผู้นี้ทุกข์แล้วเพิ่นเป็นห่วงแม่นี่นะเพิ่นตัดสินใจมาอยู่นำแม่แบบนี้ฮะ
โดยโดย
โดย
อืมเพิ่นบ่เมื่ออยู่พุ่นน่ะอยู่พุ่นก็ข้าไผมีใจให้นะ
อืม
หาเพิ่นบ่เมื่อเพิ่นจะอยู่นำลูกเพิ่นว่าลูกทุกข์ก็สิ
โดยโดย
เออ
ปะปะลูกบ่ได้อยู่นำลูกแล้วทุกข์นำลูกมีก็มีนำลูกแล้วว่า
โดย เพิ่นก็คือสิเป็นห่วงเจ้านำ
ก็แม่นคน
แบบ
แม่น
นั้นมันบ่
อั่น
แม่น
ได้มีหยัง
บ่มี
แม่น
ก็แม่นนะ
อ่าผู้คึงเนาะว่าซั้นซะ
แม่น
โดยคือเจ้า
คืออนุญาตทางแม่นี่คือ อั่น อั่น เลิกรากันบ่หรือว่าตายจากบ่
โอ้ยเราแต่กกแต่เขามันกำบิดเนี่ยก็เอาโพทหารคือกันแล้ว
ทางพ่อเพิ่นไปไส
โดยโดย
แล้วเพิ่นไปอยู่กับที่เพิ่นเอาแม่น้อยล่ะ
อ๋อ เลิกรากัน
โดย
แม่นเอาแม่น้อยลงมาเอาแม่น้อยลงมาบัดนี้แล้วก็
โดย
เพิ่นเพิ่นสิเอาหมดสองเพิ่นว่าเนี่ยแม่สิเอาหมดสองแม่ตัดสินใจบ่เอาแต่ชอบแม่ก็ยังบ่คุ้มแล้วแม่ว่าหั่นนะ
เออ โดยโดย อืมอืมๆๆ
โดย
แล้วเพิ่นก็ว่าว่าถ้าแม่เพิ่นได้รู้วิทย์ของวิทย์ไทยแล้วก็สิส่งเพิ่นเมื่อสิกลับขึ้นมาหาแม่ใหญ่
โดย
โดย
บัดนี้เพิ่นโตะมาขาย
เออ
อ๋อ
เอานะบัดนี้ก็กี้ก็มีงาแม่ขายง่ายก็สิปันกันกับข้าวอัน
โดย
แม่ค้าบ่แพงเราขออนุญาตมื้อนึงขายงาโคจะมาขายเอาสิปันเงินกัน
โดย
โดยโดย
ขายปันกันเพิ่นว่า
โดย
ขายง่ายบ่เห็นฮอดงาบาทนี่น่ะจักไปทางใด
เออ
อื
อือเงินก็
ขายไร่ขาย
ม
บ่เงินแม่น่ะ
นาเบิดแล้วบ่เห็นหน้า
ก็แม่น่ะเงินก็บ่เงินคำก็บ่คำบ่เห็นเลยหั้น
โดย
โดย
นะ
อื
ก็สิมันก็คือจะแม่น้อยเพิ่น
มโดยๆ
แล้วหลังจากหั้นเจ้าก็บ่ได้เอาลูกเอาผัวเลย
นั่นแหล้ว เอาผู้หนึ่งเอากับมันบ่คือกันกับลูกกับเต้าหั้นเด้
อื ม
โดย เพราะว่าเรามีลูกเนาะแ
อืม ก็แม่
โดยโดย
ม่น ๆ
แม่น่ะกินสุกกินสนุกลูกอันเคาะเขากินกินกิ๊บสามมื้อยังเคาะกินอยู่หั่นหั้นนะ
เอ
แม่ตัดสินใจป๊ะ
โดยโดย
อ
เออ
บัดนี้นะเพิ่นฮักแต่แม่ลูกเพิ่นบ่ฮักหั้นนะ
โดย
เออ ลูกเพิ่
มาทุกข์
โดย
นบ่รัก
ก็แม่นทุกข์ยากก็มาหาลูกกินนำบ้านนำเมืองหั้นนะบ้านเมืองเพิ่นเบิ่ง
โดย โอ้ แสดงว่าแต่กี้หั้นบ่ได้อยู่นี่บ่
อือ
อยู่ อยู่ไสแต่กี้น่ะ
น้องกับแม่
บ้านหนองคำแฮด
อ๋อ
แม่
เอ
แสดงว่าอันที่ว่า
นี่แหละ
อ
เอาผัวใหม่ก็อยู่หนองคำแฮดพู้นเนาะ
ก็แม่นบ้านพวก
แล้วเรามาอยู่นำลูกเขย
หาหากะยับ เออ หากะยับย้ายมานี่
แม่น
เอ
เนาะ
แม่บ่ได้งับหยังก็ชาวปลายปีอะไร
อ บ่
แม่น
อ๋อ เอ้า แสดงว่าเลิกรากับอันอันครอบครัวหั้นจักปีแล้ว
ป๊าดเตะ ป๊าดโตจนลูกใหญ่เนาะ
อื
โอ
ตั้งแต่ลูกอัน
้
ม
ห้าปีเนาะ
โดยโดย
โดย
ลูกก็มีครอบมีครัวลูกสองลูกสามแล้ว
ๆโดย
โดย
ก็เอาผัวใหม่ก็บ่ได้พอเขาปีดอกก็ป๊าแล้วก็อยู่เลยไปแบบนี้ล่ะหาทำงานกินแบบ
อ๋อ
โดย
นี้ล่ะ
โดย
นำบ้านนำเมืองนี่แล้ว
แล้วก็เลี้ยงแม่พร้อมเนาะ
ก็เลยว่าตัดสินใจอั่น
แม่น
อื
เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่คนเดียว
ม
ก็แม่นแม่น
เนาะ
คือแม่ตู้ก็ตัดสินใจมาอยู่ทางลูกสาวหล้าเนาะแม่เนาะเอ
โดย
โดย
อ
อืม
โดย
ลูกสาวหล้าเพิ่นก็อายุเท่าใดก็เจ้าน่ะแม่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบ
เจ็ด
นี่แหละ
ห้าเลย
สิบห้าปี
แม่น
เอ
แต่ว่าเลาก็ยังแข็ง
แม่น
อ
แรงยังหนุ่มอยู่เนาะ
อืม
โดย
อืม
คือแม่ตู้ก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
โดย เออ
<laughs> โดย
เป็นจั่งใดแม่สุขภาพร่างกายเป็นจั่งใด
บุญค้ำนำสู่ที่เราก็ได้มาพ้อมาเห็น
บ่ถ้าแม่เพิ่นสุขภาพร่าง
โอ้บ่ได้ยิน
เราบ่ได้ยิน
เอ
เอ
หูก็บ่ได้ยิน
อ
อ
ตาก็เป็นโมๆบ่เห็นแจ้งหั้นนะ
โดย
โดยโดยอืม
สุขภาพเราก็หลายแนว
แต่ว่าเพิ่นก็เห็นอยู่เนาะ แต่ว่าตามัวเนาะ
แม่ แม่น
โดย
สุขภาพเราก็เพาะหนึ่งมาก็เพาะสองมาดีสองบีปีปาดบ่ได้เด้เฒ่าแล้ว
เอ
โดยแม่น
มีแต่กินหาไหมกินยาเฒ่าอยู่
อ
แม่น มีแต่กินหืดกินยา
ก็มื้อใดบ่มีเงินก็ เดี๋ยวเราก็เจ็บ
โดยโดย
เออ
เงินทอมอยู่ยาบ่ได้ขาด
เดี๋ยวนี้หั้นคือกินยาประจำเนาะ
โดย
แม่นกินยาประจำ
เพิ่นกินยาหยังน่ะ
เออ
กินยาดีกระเพาะนั่นแหละ
กินยาดีกระเพาะ
ก็แม่นซบหนึ่งสี่สิบพันพู้น
อ๋
เออ
กับยาวิตามิน
อ โดย แม่นต้องกินบำรุง
แม่น
เป็น
อืม
กระเพาะ
โดย
นิ้วส่งบี
<chuckles>
ก็เป็นกับเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บปะปิเจ็บปะปัด
ถ้าเป็นเส้นเป็นเอ็น
เออโดย
โดย
มัน
โดยแม่
อยู่น้ำยา
สองโดน
นอนกลางคืนบ่ได้หนาวบ่แม่
เออๆๆ
นอนกลางคืนนี่หนาวบ่
กินยาประจำเหรอ
หนาวบ่นอนกลางคืนนี่
อืม
หนาว
หนาว โอ้
เออ อยู่ในตูบเลยพี่น้องเอ้ยลาว
ยเนาะ
จักสั่นเท่า
ก็ได้
ตุ้มเอาแม่เอ้ย
จัก
อืม
ตุ้มเอาโลด
สั่นหนาว
โดยแม่
หนาวจนสั่น
เออมันหนาว
โดย
ในบ้านเก่าที่นี้ผู้เฒ่าอายุร้อยปลาย
เออ เออร้อย
โดยแม่
ตายจนบ่ฮู้มื้อนะลูกก็
ซาวเนาะเพิ่นก็ได้ โดยโดย
จนแข็ง
เออ
อืมบ่ ลูกขึ้นไปปลูกก็จนแข็งพ่อน่ะตายเดือนสามแล้วในบ้านน่ะ
โอ้
ชาวบ้านนกกำแหงน่ะนะ
โดยโดยเออๆๆ
ผู้เฒ่านั่นนี่มันจังเนาะ
โดย
โดย
จังจะตาย
อืมๆๆ
อืม
เออ
หนาวแน่ๆแล้ว
โดย
อืม
ดังไผ่ยางก็ยังไม่เช่าตาย
ผ้าห่มผ้าห่องเด้ซะแม่คู่กันอยู่บ่
เออ โดย
ผู้อยู่เพิ่นซื้อมา
บ่อนอยู่บ่อนนอน
มันหนาวมันฮัด
ให้แหละ ผู้
อ
โดย
เฮาฮัด
อยู่
ื
เฮาได้
ม
อืม
หัวใจก็ดี
โอ
นี่คือคนหนุ่มได้
้
โดยแม่
มันสั่น
โดย
นอนกลางคืนก็ระวังแต่เพิ่นนี่ล่ะ
นะ
มีแต่ตุ้มให้เพิ่นบ่แม่ลุก
อืม
แม่
มาแล้วก็
ห่มผ้า
ตุ้มมาแล้วห่มผ้าให้
เอ
หลาย
แม่น
ยันผ้า
อ
ห่มผ้าอุ่นๆ
แล้ว
แม่นยันผ้าบางยันผ้ายันน้อยนะแล้วก็ปกเทปกอยู่
หนาๆเด้อแม่เด้อ
มัน
โดย
โดย
ไม่มีอายคิง
อืมจำเด็กน้อยหมดแล้ว
แม่น ๆ
เออๆๆ
อืม
มันหมดอายคิงแล้วหมดหลดหมดอย่างแล้ว
เออ
ไม่มีเหอไม่มีไฟ
ทั้งเธอก็ต้มน้ำให้ใส่แก้วเอามาใส่เอิกเรากับใส่เกลือตีนเราเพราะมันอุ่นอายน้ำเด้
โดย
โดยโดย
เอิกแก้วนี่มันหนาวแห้งแบบนี้
อื
แม่
นะ
ม
จ๋าก็พ่อแม่จ๋าแม่
เอามาไว้บางเอิก ก็ไว้บางขออนุญาตบางตีนเอิกน้ำค่ะ
โดย
พ่อมันโม่แม่จ๋า
ให้ใส่แก้ว
โดยแม่ เออ
แต่ข้าไพ่ไม่เฮิรนเราบ่อยากเห็นหูแห้งกับเราบ่มั่งแต่บางไพ่บ่ได้
อืม
เออ
ไหม้ให้ละมั่งเดี๋ยวจักน้อย
เออ หั้นแหละเนาะ
โดยเฮ็ดแนวใดคือว่าอั่นไฟจั่งไหม้จั่งหยัง
ใครแล้ววางหัน
เออๆๆๆ
แม่ขออนุญาตถาม
ก็แม่ก็บ่ฮู้แม่ตื่นมาพอไปตัดอ้อยล่ะ
อื ม ไฟไหม้
เออ
ตื่นมาพอป้าน้ำร้าน
เบิดพี่น้องเอ้ยเอ
ก็
โดย
อๆๆ
บ่ไปพอบ่ได้กินลูกเอ้ย
ตอน
แต่ก็
อืม
นั้นหั้นแม่ไปตัดอ้อย
แม่นไปคู่มือตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวแต่สามโมงเช้าแล้วก็หม้อทืนหม้อไฟเอ็ดอยู่เอ็ดกินแล้วก็แต่งโกบไว้เบาะหลาน
โดย
โดย
ตอนกินข้าวกินน้ำเอาให้เพิ่นกินเด้อน้ำในก็ให้ไว้
โดย
โดย
อืม
นั่งตัดผมอยู่กับหลาน
เพิ่นตัดผมหลานชายน้อยๆแหละตัดผมให้ตัดก็บ่แล้วซ้ำ
เออ หลานชายตัดให้
ตัดแผล
แม่น ตัดลิงละลาย
<coughs> ได้
แล้วบัดนี้แม่ตู้หั้นยังอยู่ในเรือนบ่ตอนนั้นน่ะ
ไปเล็กน้อย
ได้เงินไพ่แตะ
ก็แม่น
โอ้ยเนาะแม่เนาะ
ไม่เล็บไม่เล็บในหลังเฮิน
มันมาอยู่หลังคาผู้ไผเราอะ
แง่นเฮินนะ
อืม
เออ
ไพ่นะไพ่ไม่เฮินเฮาแล้ว
ไฟหั้นมาแต่ไสไฟน่ะพอรู้อยู่บ่
มัน
มันก็บ่ฮู้ดาวเลยเท้าเดี๋ยวนี้แหละมัน
ไปตักน้ำมัน
เพิ่นเพราะว่า
เอ
ก็
ไผอยู่เทิงหลังคา
อ
โอ
วุ่นวุ่นวุ่นอยู่หลังคาพุ่นเพิ่นเละเบิ่ง
้
โดย
หั้นนะ
คือบ่ได้หยังเลยเนาะแม่เนาะ ไฟไหม้ก็
ไม่ได้เปิดได้จะชิ้นก็กินเชื่อก็เชื่อก็เชื่อน้อยอันนี้แหละ
โดย เออ
เออ
อืมนี่
อืมก็เชื่ออยู่กับบ่จิตบ่ต้าบ่เบา
โดยโดย
โอ้
โดย
แสงซื้อ
ยนั่นลูกใน
โดย
มา
ชิ้นอันนี้แหละ
ยังดีแต่ว่าเพิ่นอยู่กับหลานเดะเนาะ
แม่
ผมไม่
โดย
ร้านก็ก็ใช้บ้านบ่เฮ็ดยันตายเหมือนกันเลยเขาก็มันก็
ได้
เออ
บ่ทันใหญ่เนาะ
เออ
หกปีปะเจ็ดปีนี่บ่นี่แหละอืม
เพราะมันตักหนำมามอดมัน
ตักน้ำหมดหมด
โดย
มอดไม่ถึง
ไปถึงบาทนี่
มันสูง
อืม
มันไม่อยู่
อืมโดย
ทั้งนี้เฮือนหลังนี่เพิ่นไกลพอบ่เห็นมันบัง
หลังคาบ่ จักมันมาที่เชื่อไผ่ดิ
อืมแคมทางผู้ บ้านก็คอยเห็น
โดย โดย
อืมเขาแล่นมาโจมหม้อ
โดย
อืม
อืม
ใครแต่ว่ายังบ่ได้อยู่ในเรือนหั้นเนาะ ตอนไฟไหม้เนาะ
มันเฮินเออก็ไปอยู่ในเขาอยู่นอกอยู่อันเกาะเต็งเขาเลยมีเต็งตั้ง
เออ
โอ้แต่
เต็งกับไฟไหม้
โดยโดย
กี้หั้นมีเสียก็ออกบ่
คือกัน ก็แม่นก็ออนทางนั้นทางนี้ได้ทุกกบต้ามาจิตเนี่ยมาเอ็ดนี่
โดย
เออ
ห้องห้องหนำกะ
โดย
เอ็ดแล้วล่ะไฟไหม้บาดนี่
อืมเนาะ
ไฟไหม้เฮือนนะปะ
อืม
แห้งไม่
บุญค้ำบุญชูแม่เอ๋ย
ไม่สู้ไม่สั่นหานี่
อืมไปไปเฮินเราไปซื้อหมอสัตว์มันคือเก่าแล้ว
เออ
อืม
โดยเนาะ
โดยเฮ็ดแนวใดทำใจแหล้วแม่เอ๋ย มันเป็นแหละเนาะ
อืม
เราก็บ่ได้
โดย
อืม
อยากให้มันเกิดหั้นนะ
โดย
แม่นเหรอ
ฟืนไฟซี้แหละมัน
สู้ต่อไปหั้นแหละแม่เอ๋ย
ยามมันลมหั้นนะบ่รู้
เฮ็ดจั่งใด
ก็แม่น
มันมาแต่ไส
อืม
ก็แม่นนั่นแหละ
โดยโดย
มาเกิดเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเกาะเกิดอัคคีไฟหั้นนะยามลม
บ่ แม่นเด็กน้อยเขาก็มักลิ้นกระโพะจูดอัน
เออ
บังไฟกับเอ็ดกองนี่เขาจูดเขายิง
โดย
โดยโดย
เด็กน้อยเขาก็ลิ้นเจ็บมีลำตกมาอย่างนะ
โดย
เขาก็เขาก็บ่ฮู้เฮาสิจูดเขาก็บ่ได้เนาะเฮาว่าพื้น
โดยโดย แม่นแม่น
แม่นแม่นโอ๊ยบ่เว้าแหล้วตัวน่ะ
อืม อืม ไม่ก็ไม่ไปบ่มีหยังจัก
เออ
หลานเฮอไผเฮอพวกนี้
อย่าง อืม
มาแก่เอา
เขามาแก้เอาเขาคอย
โดย
ฉันเราว่า
เฮ็ดนี่
ไฟไหม้เฮอแม่ไปแล้ว
เออ
โอ้ตายเลยเพิ่แม่มาฮอดแต่ป่าอ้อยมันยังแต่เช้าเลยคือไม่
เออ คือบ่ได้หยังเลย
บ่บ่ได้หยัง
อื ม
แม่ก็อยากจะกินข้าวคิงเชื่อข้าวคิง
มันไม่มีคนเอาเฮอ
โดย
ผ้าห่มแพร่พกเข้าหนำสำปะโอ้ยเครื่องใส่ไม้หมดบ่ยังแต่แนวนะ
โดย โดย
ปึ้มนักหอกนักเรียนอันหลานก็ไม่หมดส่งเชื่อเพิ่นนักเรียนก็ได้ส่งข้าวคิงเสื้อข้าวคิงไป
อืม
โดย
โรงเรียนเนาะอันใบสำมะโนโคก็ไม่ใบอันจะยิยุพระไว้ก็ไม่หมด
โดย เอ
เออ
ใบขอบทองก็
อ เนาะ สร้างเป็นแท้อันนี้
หมด บ่ได้ยังจักอย่างนะ
โดยโดย
โอ้ยเนาะ
บ่มี
ก็ไม่มีผู้เอา
โดย
ไผสิเอา
คือว่าแหละแม่เอ๋ย เอาชีวิตรอดแหละดี
แม่น
แม่น แม่นแม่เอ๋ย
ก็แม่นแหละ
เอาชีวิตรอดก็โชค
ถือว่ารอดมาได้
นะ
ดีแล้ว
ได้แต่เชื่อก็ขี้ชิ้นก็ขี้
โดย
อืม
อันมันนุ่งไปนั่นแหละ
โดย
ว่าขออนุญาตมือมาจะบ่แห้งกระเต็กว่าขออนุญาตจะบ่ได้อ้ามหัวน้ำมาแต่ป่าอ้อยกับอ้ามไปใช้สินก็บ่มีเชื้อก็บ่มีอันไผจนมาแล้วได้หมู่ชาวบ้านแล้วเพิ่นมาช่วยให้ผู้ละพื้นผู้ละพื้นนี่นะพอได้นุ่งไผ่
เฮ็ดจั่งใดเนาะมันเกิดแหละ อืมโดยโดย เออ
โดย โดย
ชาวบ้านเนี่ยช่วยแด่ละเออถึงเขาบ่ทิพย์บ่
โดย
นี่พระทาเพิ่นแล้วพวกมัน
แสงบ่ถึงทอง ผ้าห่มแพรปกก็บ่
เออ
โดย
ได้นะมีแต่เพิ่นแหละช่วยอืมสาดเป็นไปสั่งนะมีแต่ของเพิ่นหมดโทยมอแหะแต่ก็พบ่ไม้จะมอแกงมันกับไม้เบิดไหมอันนี้ก็จังกระจอก
โดย อื ม โดย
เออโดยโดย
กระชาบทางนอกทางน้ำก็มีแต่เขาบ่เต็งทองเอามาให้
โดย
อืมมันก็เพิ่นช่วยขอบคุณเนาะ
คืออัน ไหม้เบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหม้อแหกแจกกระโปะเพิ่นก็คือบ่ได้ยังหยังเลย
อืม แม่นแหละ
แม่น
อืม
แม่ก็จูดทิ่มเบิดไหมขึ้นมายังก็ดี
เออ คืออันที่ว่ามันเหลือน่ะบ่อยากให้ใช้เด้อแม่เด้อไม้น่ะ เพราะว่าอยากแนะนำบ่อยากให้ใช้หั้นนะเนาะเอื้อยเนาะ
ก็แม่
แม่นแม่น
ก็แม่ อืม
อ่า เพราะว่ามัน มัน มันบ่ดีหั้นนะแม่ ที่ว่ามันที่ว่าไฟไหม้หรืออิหยังหั้นนะ
อืมอืม ก็แม่นแหละ
แม่นแม่น
โดย
อืมมีแต่ดังไผ่ซิม
เออ
โดย
<laughs> เผาไผ่
เตียงอิหยังก็ไหม้เบิดเนาะ
เอามาอั่นใช้เป็นฟืนซะเนาะ
อืม แม่น
อืม
ไหม้หมดจังหวะ
โอ้
สร้างเป็น
มันยัง
ยเนาะ
แต่กี้เราก็ยังว่า
เป็น
เหนื่อย
พอได้อยู่
แท้
อ้อยแล้วอุ่นล่ะ
เรือนที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสร้างให้เนาะแม่เนาะ
ก็แม่น ก็แม่นแหละ
โดย
เออ เฮ็ดจั่งใด
ห้องน้ำก็แม่นยาก็สิไหม้หมดแม่น
จั่งใดอยู่ไปก่อนหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
แหละ
ลูกอยู่ไปก่อนแม่เอ้ย
โดย อันนี้ไผสะปลุกให้แม่นี่นะ
ชุมลูกชุมหลานนะเขามาปลูกให้ตัดไหมเบะอ่ะผู้ละลำผู้ละลำมาเอ็ดให้ก็ทั้งเพอันก็
เออ
พ่นละให้แค่กันเสร็จตะกี้มันลมพัดจะจะซาดอยู่ มันลมมันนะ
โดย กลางคืนก็หนาวแล้วเนาะเพราะว่าเอา
โดย
ก็แม่
ยางอันผ้ากันแสงนี่ได้แอ้มพี่น้องเอ้ย
ก็แม่ เขาเต็งท้องให้เรามาแล้วจึงจะมาเอ็ดให้อีกสีเพอัน
อื
โดย
ม
ตั้งมาคังมาแอมให้ใหม่มันจะบ่ได้เนี่ย
ยังใครแต่ว่ามีแพตังเนาะแพตังมันสิบังลมได้
โดย
ก็แม่นเต็ง
แน่
โดย
ท้องแล้วเอามาคังให้อันเนี้ยเพิ่นถือ
โดย
เออ
มา
โดย
โอ้ย ขอบใจเพิ่นหลายๆ
ชุมเฮาขอเลาะเบิ่งก่อนเด้อแม่เด้อ
เลาะเพิ่งแล้วลูกหละบ่เป็น
โดยโดย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อน ถือว่าแต่ก่อนก็ผู้ใหญ่ทางเบาต้าเบาจิตเบาแสนเพิ่นว่าเนาะซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คืออ่าไหม้เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เหลือหยังเลย ไหม้เบิดเฮือนแม่ตู้อ่าบุญค้ำบุญสู้พี่น้องเอ้ยที่ว่าได้มาหาเพิ่นร้อยซาวแต่ว่าเพิ่นก็ยังจื้ออ่าคู่คนได้เนาะพี่น้องเนาะก็น่าสงสารเพิ่นแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยและอยู่กระต๊อบบัดนี้พี่น้องคือว่าไหม้เบิดเลยจะสิว่าจั่งใดเนาะใครแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นปูนเนาะแม่เนาะเออโอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินเพิ่นหม้อแหกใส่กระโปะไหม้เบิดแล้วว่ะ
แม่
เออ
หมอสมองคือไม่ไม่จะหมู่ละมาให้
โอ้ เออโดยโดยลมนี่ก็หนาวแล้วเนาะแม่เนาะกลางคืนนี่
ก็แม่หนาวอยู่ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าก็เฮาขออนุญาตเด้อแม่เด้อขอเบิ่งก่อน
โอ้ยเขาโลดบ่เป็นหยังเขาโลดบ่ว่าหยังเขาโลด
เอ อ คือมีสองเตียงนี่เจ้านอนไผสนอนตัวนี้นะ
ร้านนอนอยู่ไง้
โอ
อืม
โดยโดย
ตะกี้เพิ่นก็หนาวแล้วบ่มีผ้าห่มแล้วเพิ่นเอาผ้าห่มมาให้อีก
อื มโดยโดยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใดก็สงสารเลาบ่อนอยู่บ่อนเซาเลาเนาะพู้เออเอาก้อนขี้หินพู้พี่น้องเอ้ยไม้ก็บ่มีแล้วว่ากันสิเฮ็ดตูบไม้ก็พี่น้องเอ้ยอันนี้ไปหาเก็บเอาไม้มาเฮ็ดตูบเนาะหาเก็บไม้มาเฮ็ดตูบเฮ็ดอันนี้ เอาผ้ากันแสงเฮ็ดไอ้เตียงตอกให้พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นผ้ากันแสงเนาะอืมสิว่าจั่งใดน่าสงสารเลาอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นเฮือนไฟได้นี่เนาะแม่เนาะ
แม่นั่นแหละ
บ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินก็บ่มีแต่กี้ก็ผู้เพิ่นก็ถูกผู้ใหญ่ช่วยมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันไฟไหม้ซ้ำเนาะเพราะว่าใครแต่ว่าแม่ตู้เพิ่นนี่อ่าเพิ่นออกมาได้พี่น้องเอ้ยกับหลานเนาะสะแล้วก็พอแรงก็ดีแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นก็ยังมีบุญวาสนาอ่ารอดมาได้พี่น้องเอ้ยคือไหม้เบิดเลยเนาะบ่บ่เหลือหยังจักอย่าง
เด้อแม่เด้อ
เออ สร้างว่าพี่น้องเอ้ย หดหู่ใจแรงเนาะ สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เราก็ได้เลาะเบิ่งรอบๆแล้วแม่เอ้ย
โดย
จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เนาะ ตั้งบ่ยังหยังจักดี้คือแวววาว
แม่นแม่น เบิดเลย
โดย แม่น
อื
เขาบ่เต็งทองมาแต่มือไม้แต่บิด
ม
แต่เพิ่นยังสั่นอยู่
เออ
เออ
ไผยังบ่ทันอันนั้นซ้ำไผยังอยู่น้ำลักมันอยู่เพิ่นมาฮอดเต็ง
โดย
โดยโดย
ทองก็บ่ยาว
ไคแต่ว่า อั่น ญาติพี่น้องผู้ใกล้เคียงเพิ่นเห็นเหตุการณ์ไวเนาะ
โดย โดย
เพิ่นเห็นไฟไหม้ไฟหยังเพิ่นก็
โดยโดย
แม่น
มาช่วยแม่ตู้หั้นนะ
ละ
แม่น
โอ้ย ยังโชคดีหลาย
โดยโดย
ก็เลยได้เผาคน
โดย
อืม เนาะ สิว่าจั่งใด
แม่น
มาเห็นก็ อั่น บ่รู้แนวสิบรรยายเนาะ บ่ทัน
แม่นแม่น
อืม
อ้อ
คือคุมื้อนี้ทางแม่นี่ไป อั่น แม่ขาวนี่ไป อั่น ไปตัดอ้อยบ่แม่แต่ละมื้อน่ะ
ไปตัดอ้อยแต่ข้าไผไหม้เนี่ยแม่บ่ได้ไปเพิ่นก็บ่มั่งแด่แล้วก็
เออ
บ่กล้าสิปะบัดนี้หั้นนะลูก
โดย
โดยโดย
อืมมันเห็นแล้วมันเป็นแล้วบ่กล้าปะแม่บัดนี้นะมาคิดแต่ว่าโอ๊ยก็บ่ไปจะว่าสิบ่เป็นนั่นนี่คิดไปแล้วได้บัดนี้แม่ก็
เออ บ่คิดหลายแห
โดย
อยู่
ล้ว เจ้าก็มันเป็นแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใด
โดย โดย อ่า แดดออกแล้วเนาะแม่เนาะ อุ่นบ่บัดนี้ แดดออกแล้วอุ่นเนาะบัดนี้ เอ
อุ่นแล้วเลานะ <chuckles>
อโดย โดย จั่งใดก็สู้ๆเด้อแม่เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานแม่เอ๋ย อยู่ดีมีแรง
โดย
โดย
คือชุมลูกมามื้อนี้ก็มีพ่อใจดีเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเด้อแม่เด้อ
โดย
เพิ่นฝากเงินมาล้านหนึ่ง และลูกก็ซื้อขนมนมเนยนี่มาให้แม่ตู้ และก็เงิน
โดย
อ่า เหลือเนาะสารลำพรเนาะ
โดย
เงินเหลืออายุที่ อ่า แปดแสนสามสิบพันเนาะ ก็ ให้ให้แม่ตู้และให้อันแม่เนาะ
ก็แม่นแล้วลามีแต่
เอ อ นี่แหละ
ให้ลาละอวยพร
ให้แม่ตู้เป็นคนรับเนาะ
โดย
แม่น
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มีแต่แม่ตู้ล่ะฮะ
อ่า เห็นอยู่บ่กล้องสารลำพรเนาะ อันนี้
โดยน่าจะเห็นอยู่
กล้องบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย แปดแสนอ่าสามสิบพันเนาะ อ่า พ่อลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละแม่เอ้ย อ่ะแม่
รับเอาเงิน
โดย อ่ะรับเอา
อ่า
ก็อวยพรจับยึง
โดย
โดย
แบบนี้เด้อรับแต่คือเก่ายึงแบบนี้คือเก่านี่
เออ เอ
ก็อวยพรบัดนี้นะ
อ โดยโดย
อวยพรให้เพิ่น
อ่าสาธุ
มีแต่เพิ่นนี่แหละอวยพร
หลานมาช่วยมา ได้เรียน ดีไม่แพง ก็กว้างเขาขวางเขาเป็นผู้ใหญ่ที่จ้างหางยาว เพราะมาหาใด เขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บไม่ได้ความใครมีนี่ เขาดำมาลอยเขารักลอยกินดูลงลงลง โตมาหาใด นอนรับก็ได้เงินพันได้นอนพันก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสนแบกไม่มา ก็ได้แกมาในโคโชนายจะมาพาน มานหายจะมาเบกะลุกะลาด
สาธุ
โดยสา
ทำไว้ไหลโชไพ่ บ่ให้ไหม ขอบคุณพระผู้ชุกชูโยหุ่น ให้เป็นเจ้าเป็นนาย เขาเลี้ยวลอยเขาลง ให้จบเขาเดินเขา เขามันเขายืนเขากว้างเขากว้างเขา เจ้าอวยพรเด้
สาธุอะอยู่ดีมีแฮ
อ มาหาได้
โดยอยู่ดีมี
งแม่เอ้ย
อยู่ดีมีแรง
แรง
โดย
เขาเจ้าอวยพรเขามันให้ยืนเด้
อ่าสาธุแม่เอ้ย
อหลานเด้อ
อืม
โดยแม่ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
อืมอันเนี้ย
โดย
เก็บเอาไว้ซื้อหืดซื้อยาอันใดจำเป็นเพราะว่าอ่าที่แรกลูกว่าสิซื้อข้าวมาแต่ว่าแม่มีข้าวแล้วก็เลยว่าเอาเงินไว้ให้อ่าซื้อหืดซื้อยาเด้อแม่เด้อ
โดย
โดย
อืม
อ่ากินคุมื้อนี่กินข้าวกับหยังคะแม่แต่ละมื้อนี่
กินกับปลาเช้านี่กับปลาเพิ่นเอามาล่ะ
เอ
ปลาโอ้
โดย
อ
ใคร
ปลากระป๋องบ่
เพิ่นน่ะแม่
กับปลาไข่
กับ
โดย
โดยโดย
นี้เพิ่นเอามาต้ม
ซื้อปลาทู
ก็กินข้าวแซ่บอยู่เนาะแม่เนาะ
เพิ่น
แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ
เสพกับยาได้กินยาได้ล่ะ
อันแม่ต้องกินคะลำเด้อแม่เด้อเป็นกระเพาะเด้อ
ยา
โดย
กินคะลำคือหมี่นี่ก็กินบ่ได้หั้นนะแม่
โดย
แม่นแม่น
กินอันประเภทปลาแล้วก็ประเภทไข่แม่เอ้ย
โดย
อืม
โดย
โดย
คือปลากระป๋องก็กินหลายบ่ได้อีกหั้นนะเพราะว่า
แม่นแม่น
ก็แม่นนั่นแหละ
เพิ่นใส่ซอสใส่เครื่องปรุง
โดย
ก็แม่นกินแล้วเหล้าหอน
แล้ว
เอ
ท้อง
ยาก็กิ
กิน
อ
น
โดยโดยกินอันเป็นข้าวเจ้าบ่หรือข้าวเหนียวแม่
ข้าวเจ้าก็กินข้าวเหนียวก็กินกินบ่หลายๆนะเพิ่นกินบ่หลายบัดนี้
ข้าวเจ้าก็กิน
อัน
โดย
จุ่มข้าวเบาอะนะบ่าว จักบ่าวไปสั่งบ่จัก
เออ
ซื้อเหล้ามา มื้อนั้นก็มอบเงินให้หกแสนแล้วก็แม่ซื้อปลาซื้อของกินมาก็อันนี้เขาขายตู้เย็นเก่าอันนี้ล่ะแต่มันสิเป็นบ่เป็นสามแสนกีบแม่ก็เลยเอาเอาแล้วก็สิเอามาแช่ของอยู่ของกินแช่ยาให้เพิ่นนะซื้อยามาแล้วก็เอา
โดยโดย บ่ อื ม
โดย
ตู้เย็นนั่นนะ
โดย
สามแสนตู้เย็นเก่าแล้วก็เอา
โดยโดย
โดย
แบบว่ามันผ้ามันงับบ่บ่คุ้มค่ะแต่ว่าเอาพอได้อันนั้นน่ะนะสามแสน
โดยโดย
พอได้
เออ
หนึ่งแต่ก็ก็แม่น
ใช้เนาะ พอได้
โดย
ใส่ให้เพิ่นน่ะนะ
ใช้ โดย
โดย
ยามาเฮาก็กินเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นว่า
คันว่าตลาดตะลีไปซื้อของกินตลอดนี่ก็คือสิไกลอยู่เนาะ
ก็แม่น แม่น
ไปก็ลำบากอีกหั้นนะ
โดย
ก็แม่นนั่นแหละ
แม่นๆ
โดยหั้นแหละแม่เอ้ยมื้อนี้ก็ลูกก็เข้ามาหาเด้อจั่งใดก็สิขอตัวกลับก่อนเราอยู่สวรรค์พู้นเด้อแม่เด้อ
โดย โดย
โอ้อยู่สวรรค์
โดย
โดยลูกหั้นอยู่บ้านโคกแม่
บ่
อยู่บ้านบ่าวเตียงทอง
แม่นแม่น อยู่ดีมีแรงมื้อหน้าลูกเข้ามาหาใหม่เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยอาจั่งใดเรากลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โดยมื้อหน้ามาใหม่ โดย
สบายดี
โดยจ้า
สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อแม่เด้อ
อือ
โดย อยู่ดีมีแรง
โดยโดย
โดย
โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวพามีก็เดินทางเข้ามาหาอ่าแม่ตู้เนาะพี่น้องเนาะแม่ตู้อายุร้อยซาวแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กับลูกสาวหล้าเพิ่นเนาะทางแม่ขาวก็อายุอ่าเจ็ดสิบห้าปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นลูกสาวหล้าเนาะคือแม่นี่ก็มีลูกสามคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็เลือกสิมาอยู่กับลูกสาวหล้าก็เพิ่นก็คือบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีผู้ใหญ่อ่าปลูกเรือนให้พี่น้องเอ้ยเป็นผู้ใหญ่ทาง อ่าหลายๆช่องผ่านมาเนาะแต่ว่าถูกไฟไหม้พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็อาศัยอยู่กระต๊อบน้อยแหละพี่น้องเอ้ยก็สงสารเลาอยู่ อ่าหาเงินเจ็บอ่อนๆแอดๆอยู่เนาะ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยก็น่าสงสารและก็หดหู่ใจแรงเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวพามีก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางอ่าพ่อลุงใจดีเนาะอยู่ทางอเมริกาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวนอ่าหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอกราบขอบคุญขอบคุณให้พ่อลุงอยู่ดีมีแรงเด้อที่ซอยแม่ตู้เข้ามาเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะพ่อให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะอ่ะจึงได้คลิปนี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe แล้วก็อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี